งั้นต้องมาลงตรงนี้แล้วกันนะ
ตรงๆสิลูกตรงๆวางตรงนี้วางมือตรงนี้
เครื่องบิน
อันนี้ก็ตรงอยู่
Airplane.
นู่นเครื่องบิน อ่ะ จิงโจ้อ่ะจิงโจ้
หนูชื่อ
แมวอันนั้นเลย อันหนึ่งลูกเอาไป
โจ อ๋อนักข่าวสัมภาษณ์ค่ะ
อ้าว
Happy Happy มีแต่ใจเสียร้านพิทักษ์ Love you
โอ้โหร้องเพลงอยู่ เพลงอะไรเพลงของแม่เพลงอะไร สวย
กว่านี้ไม่มีอีก อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขา
ประสานเสียงแล้วพี่น้อง
ไม่ได้อยากเป็นคน อยากเป็นคน
ไป
ไม่ต้องเปิดเพลงอ่ะ
มันก็การกิน
<laughs> ไม่ต้องเปิดเพลงเอา
เอาฟังร้องไม่ร้องอย่างเดียว
โอ้
อ้าวโดนตายาย
โอ้
ขอโทษเลย
ขอโทษยายก่อนเลยเจ็บ
ขอโทษยายก่อน
โอ้ โอ้ <laughs> ดึงคอเสียไว้ อ่ะ น้องเป็นสาวขวัญ ยังบ่เคยมี บ้านอยู่แดนนี้ เขาว่าน้องเป็นสาวเมือง
เป็น อีก
ใจน้องนั่นเลือน
เลื่อน
ค่อย
ใจดวงเดียว
ค่อยค่อย
ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวง อย่ามองว่าน้องต้อย หากจะดำก็ดำแต่
ว่าได้เนี่ย
เพลงอะไรนะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารา แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารา สิบโมดมาโชว์คือกักแค่นออายลืมหูสิบลืมหู
ลืมหมดสิบ
โอ้
ละโอละนาย
โอ้นั่น ลืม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 
สิบ
ลืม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 หูด
สิบ
ลืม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 หูดหูดจิบหูดจิบหูดจิบหูด
สิบ
แหงแหงแหง
น้ำ
แหงเบิง เห็นกันเป็นกัน เอาฟังหน่อย โรงเรียนของเรานะ คุณครูใจดีทุก
คน
ไม่ก็เปิดไงไม่เปิดนี่ไงก็ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
มา เอา
เออ
ดูพี่เพชรดูน้องเพชรทำ
Clap your hand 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 เออ
เก่งมาก
E F
J K L E Q R S T U V
W X
Y
N Z
หนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อันนั้นของคุณแม่นะคะ เอามาให้คุณแม่เลยค่ะของคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่ของพลอยค่ะ ของคุณแม่ค่ะ ค่ะมาให้แม่เลยนะคะ ไปไปไปน้องเพชรเอามาให้แม่หน่อยพี่พลอยยื่นให้น้องมาพี่พลอยยื่นให้น้องน้องยื่นให้แม่เร็วยื่นให้น้องเอามาส่งมือให้ไม่ถึงแม่เลยเอามาให้แม่เลยนะคะมาให้แม่เลยค่ะเอาให้แม่ค่ะ ให้แม่ค่ะ
แม่เก็บนะคะ
ขนาดเห็นสติ๊กเกอร์อยู่ยังใส่ผิดเขียนเมื่อวานนี่สุดเมื่อวานนี่ก็ผิดเลย
มันเขี้ยวหนูมันเขี้ยวค่ะหนูมันเขี้ยวค่ะ แข้งเขี้ยว
อันนี้ของใคร ของใคร ไม่ใช่ ของใครพูดใหม่ หนูแกะออกจากขาใครเมื่อเช้านี่ พลอยแกะออกจากของใคร ของใครลูก เอาคิดก่อนให้คิดอยู่ให้คิดอยู่ ของใครลูกของใคร ไม่ใช่ ให้คิดอยู่ให้คิดอยู่
ใช่
อันนี้ของใครลูก ของใคร ไม่ใช่ พูดใหม่ของใคร อยู่เท้าใครเมื่อเช้าเนี่ยเท้าใคร เท้าใครเป็นแผลอยู่ตรงนั้นเมื่อเช้าเนี่ยของใคร
ของใคร
อ๋อของพ่อเก่งมากแล้วเอาไปทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะนะคะ
ไม่
เอาไม่ได้ต้องทิ้งขยะค่ะเอาพี่พลอยพี่เพชรพี่พลอยไปทิ้งขยะนะลูกนะ จ้าแผลของใคร
ของเพชร
ไม่ใช่ เพชรตอบแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่าของใครนะ ของพ่อ
ของเพชร
มาของพ่อ
บาทูจี
ของพ่อแล้วหนูไปทิ้งขยะนะ หนูทิ้งขยะนะคะ ค่ะเอาทำยังไงเอา จ้าหนูไปทิ้งขยะไปหนูไปทิ้งขยะยายจะดูดิทิ้งขยะตรงจริงไหมไปทิ้งขยะเลยนะคะ เอาไปทิ้งขยะเลยค่ะไป เอาทิ้งขยะเลยนะคะ ทิ้งขยะเลยค่ะ เดินไปค่ะ
ทิ้งขยะค่ะ
เอา
เอาไปทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งค่ะ ทิ้ง
<laughs> ทิ้งค่ะ ทิ้งแล้วค่ะกลับมาค่ะ
เย้
พลอยเก่งมาก
เก่งมากเลย
<laughs>
กินมากเลยจ้า
เก่งมากเลยจ้า
เก่งมากเลยจ้าแถมให้อีก
หนูชื่ออะไรนะเด็กหญิง กินไม่ได้หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะบอกยายก่อน เด็กหญิง
พอใจ
พลอยปุริสาย
กินนี้
พลอยสาย
พลอยสาย
กินได้มาก
อ๋อของคันนี้ของแม่กินไม่ได้แม่เก็บไว้นะ
พ่อชื่อบอยสิริ อันนี้แม่แอนออนะ
ขอโทษ
อ้าว
ได้
อ๋อแล้วหนูชื่อเด็กหญิงเพชร
ใช่
ยายชื่ออะไรนี่
ยาย
ยายอะไร ยายพลอย
พอจ๋า
พลอยจ๋า พลอยใจ
พอใจร้าย
ไม่
ไม่เห็นกล่องหรือไม่
อุ้ย ทำไมไม่ชอบกล้องเหมือนพี่พลอยพี่พลอยชอบกล้องแต่ว่าน้องเพชรน่ะจะ อันนั้นหน่อยนึงนะคะ
เอ้าคือเลือดออก
ไหน โอ้ไปแก้เสื้อเราบัน
มันเอียงบุนี่
แก้เสื้อเราบัน ไหนโดนอะไรอ่ะ
มันไปโดนอะไรมัน
โดนเล็บเปล่า
ไม่
โอ้ยมาแก้เสื้อใส่กล้องได้ไงนั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> ไปออกจากกล้องก่อน
บ่มักสุดนี่ บ่แม่นใหม่ๆอีหยังเด้ ไอจิ๊บผู้เดียว
โดนแน่ เพิ่งเป็นแผลนั่นน่ะ
ใช่ใช่ ไอจิ๊บ เอา
<laughs> ไอ้ทิพย์จ๋ามาแล้ว